ครับต้องต้องเรียนว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับได้ ได้มีการไปจัดสัมมนากริชเนี่ยที่นราธิวาสนะครับตอนนั้น เรียนเชิญท่านองคมนตรีท่านพลากรไปเปิดนะครับท่านก็เป็นนักสะสมกริชท่านหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็ได้จัดเชิงวิชาการ จากนั้นมาเนี่ยเราก็มองว่า ตอนนั้นก็ได้รับความสนใจแต่ว่าพอเราจัดปีนี้เนี่ย ผมมาถึงเนี่ยผมประทับใจแล้วก็ตกใจเล็กน้อยว่าคนสนใจเยอะมากนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับจากอินโดนีเซียจากมาเลเซียจากสิงคโปร์จากบรูไนเนี่ยข้ามมาเป็นนับร้อยคนเนี่ยที่จะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วเราเราไม่ได้คาดคิดว่างานจะใหญ่ถึงขั้นนี้นะครับเราเอาลักษณะที่ว่าอาจจะเป็นการนำร่องเพราะว่าเรื่องของประวัติความเป็นมาของกริชนั้นเราทราบดีว่ามีมีตัวสะท้อนอะไรหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นมาเรื่องของการสะท้อนถึงพหุวัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรมร่วมของหลากหลายประเทศในแถบภูมิภาคนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่า ความเชื่อก็ดีนะครับหรือศาสตร์ของการทำกริชเนี่ยจะเห็นได้แล้วมีการสืบทอดหลากหลายชั่วคนนะครับแล้วก็ แต่ละกลุ่มของกริชเนี่ยก็มีความเป็นมาที่มีเสน่ห์มากเพราะฉะนั้นเรามองว่าการจัดลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการแลกเปลี่ยนความเรียนรู้นะครับแล้วก็ทำให้บรรยากาศของอย่างกรณีในจังหวัดปัตตานีเนี่ยมีมีมิติทางวัฒนธรรมเข้ามาเสริมนะครับแล้วรวมไปถึงเรื่องของการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจด้วย ถ้าเผื่อเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องก็ต้องขึ้นอยู่กับ ผู้มีส่วนได้เสียนะครับคนที่อยู่ในพื้นที่นี้ถ้าเผื่อท่าน สนใจนะครับผมก็ยินดีที่จะขับเคลื่อนนะครับทางภาครัฐเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถที่จะจัดให้เป็นงานประจำปีได้นะครับอาจจะมีการพัฒนาในเรื่องของพื้นที่จัดให้เป็นระบบมากขึ้นเพราะว่ามูลค่าของกริชแต่ละเล่มที่เอามาเนี่ยมูลค่าสูงมากเพราะฉะนั้นเจ้าของเนี่ยซึ่งเจ้าของเนี่ยผมคิดว่าท่านมาด้วยใจอ่ะบางท่านเมื่อกี้คุยกับท่านเนี่ยท่านไม่เคยเอาออกมาแสดงเลยนะครับพอทราบว่ามีกิจกรรมอย่างนี้เนี่ย ก็เหมือนกับงัดออกมาโชว์กันนะครับงัดออกมาให้เห็นกันว่า ของของแต่ละส่วนมีมีอะไรบ้างแล้วผมคิดว่ามีการจัดสัมมนาอย่างเมื่อกี้เนี่ยมี พิธีกรรมโบราณของพิธีกรรมล้างกริชอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับแล้วผมคิดว่าเป็นเป็นปรากฏการณ์ ครั้งแรกๆเลยในจังหวัดปัตตานีที่มีการแสดงอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า งานวัฒนธรรมนะครับในกรณีคือกริชเนี่ยมันมันข้ามพรมแดนมันสามารถที่จะไขว้ข้ามพรมแดนได้แล้วแล้วทำให้คนที่สนใจเนี่ย มาด้วยใจนะครับแล้วก็ให้องค์ความรู้แล้วก็ เด็กเยาวชนก็สามารถที่จะมาเรียนรู้สิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์และมรดกของของพื้นที่นี้ได้เป็นอย่างดีครับ
อยากให้มันให้ท่านพูดถึงความสำคัญของกริชนิดนึงครับว่ามันมีความเป็นมรดกไทยมรดกอาเซียนยังไงสุดท้าย
คือผมผมคิดว่าก็เหมือนก็เหมือนกับดาบก็เหมือนกับอาวุธก็เหมือนกับ อะไรที่เป็นเรื่องของศิลปวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมานะครับ มันมีการส่งต่อมีมีมรดกมันมีความเชื่อในมิติของเอาเรื่องของศิลปะก่อน กริชด้ามหนึ่งเนี่ยกระบวนการการสร้างเนี่ยแม้แต่การแกะสลักด้ามเนี่ยแค่ด้ามเนี่ยก็มีการนำเสนอศิลปะในแขนงต่างๆนะครับชนิดของ ของหัวของด้าม แล้วก็ตัวตัวเล่มเองเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ากระบวนการในการทำ โลหะเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีกระบวนการมา มากมายและต่างกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของงานช่าง ซึ่งกำลังจะสูญหายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีการรื้อฟื้นขึ้นมาแล้วก็สืบทอดนะครับในเวลาเดียวกันเนี่ยการนำเสนอเนี่ยความงดงามหรือว่าเหมือนกับคนที่สนใจเนี่ยเขาเอามาดูแล้วเขาเทียบกันยังไง มันจะส่งต่อไปถึงมูลค่าในการที่จะสะสม อันนี้ก็เป็นการบ่งบอกถึงการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยมิติของวัฒนธรรมแล้วนะครับแล้วอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นี้เนี่ย คนที่ข้ามมาเนี่ยคือถ้าเกิดเราจัดประจำปีนะครับแล้วก็ดึงเอาททดึงท่องเที่ยวนะครับมานำเสนอตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นกระบวนการที่ สามารถอยู่ในปฏิทินได้นะครับคนที่สนใจซึ่งมีมหาศาลผมว่าถ้าเกิดรู้รู้เร็วรู้ทันก็จะมามากขึ้นก็จะเห็นได้เลยว่า ทำให้ปัตตานีเนี่ยจะเป็นพื้นที่ทางมิติทางวัฒนธรรม ซึ่งเราอาจจะสลับสับเปลี่ยนไปตามจังหวัดก็ได้นะครับหรืออาจจะกระโดดข้ามไขว้ไปที่ประเทศใกล้เคียงก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการไหลเททางวัฒนธรรมและอย่างที่ผมเรียนเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมที่ข้ามพรมแดนและมันไม่เป็นอันตรายมีแต่คนที่จะ วันนี้ผมเห็นรอยยิ้มเต็มไปหมดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมเห็นว่าเป็นอะไรที่สร้างมิติทางวัฒนธรรมได้ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ช่วยทำให้บรรยากาศในทางทางภาคใต้เนี่ยมีมีความสงบมีความ รื่นรมนะครับมีความงดงามซึ่งซึ่งผมมาทีไรที่ภาคใต้เนี่ยก็ก็มีแต่มีแต่รอยยิ้มนะครับเราเรามาทางมิติทางวัฒนธรรมเรื่องอาหารเรื่องผ้าเรื่องพิธีกรรมต่างๆแต่วันนี้มาในมิติของกริชเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่ เป็นการทดสอบให้เห็นนะครับในเรื่องของตัวชี้วัดว่าถ้าเกิดเราทำต่อในปีต่อๆไปนะคิดว่าจะขยายวงมากขึ้น